ครับ สวัสดีครับ Golfing Ground Swing Tip สัปดาห์นี้นะครับ ผมโปปูภาสกรโพลอนนะครับผม ท่านนักกอล์ฟคนไหนที่มีปัญหาการตีเข้าซ้ายอยู่หรือเปล่าครับ ผมอยากให้ลองเช็คตัวเองนะครับ ว่าเรามีการสวิงใน movement นี้อยู่หรือเปล่า นะครับ คือหลังจากที่เราตีปะทะลูกไปแล้วนะครับ มีการที่เราส่งไม้ไปแล้วเนี่ย แต่หัวไหล่ของเรายังไม่เลยบอล เกิดทำให้เรามีอาการ hang back ไปทางด้านหลังนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะเห็นได้ว่าหน้าไม้ปิดนะครับ เนื่องจาก เราเหวี่ยงไม้เนี่ยเป็นการสร้างโมเมนตัมใช่ไหมครับ แล้วหัวไม้ก็จะดึงมือเราไปในทิศทางแบบนี้นะครับผม วิธีแก้ง่ายๆนะครับผม พยายามฝึกโดยการที่ downswing ลงมาแล้วก็ release ไม้ณที่ตำแหน่งแขนขนานพื้นนะครับ พยายามให้ไหล่ขวาของเราเนี่ย เลยบอลหรือ cover บอลไว้นะครับ ก็จะไม่มีอาการที่เรา hang back มาด้านนี้ แล้วก็ create movement แบบนี้ที่จะเป็นการทำให้หน้าไม้ปิดนะครับ พยายามฝึกนะครับ ตีลงมาให้หัวไหล่ขวาเลยบอลนะครับ พยายามให้เลยบอลไป สิ่งที่เราจะได้คือหน้าไม้ของเราก็จะ square ขึ้นนะครับ จะช่วยเราเรื่องของการหมุนตัวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา hang back อย่างนี้นะครับผม มันคือการที่ตัวเราหมุนไม่ออกนะครับ หน้าไม้ปิดนะครับ พยายาม cover บอลไว้ครับด้วยไหล่ ส่งไปครับ เราจะได้หน้าไม้ที่ square ขึ้นนะครับผม จะลดปัญหาการตีรวบซ้ายที่เกิดจากการปิดหน้าไม้ โดยไม่จำเป็นออกไปได้นะครับผมสำหรับ drill ในวันนี้ที่เราฝึกกันก็หวังว่าท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาการตีรวบซ้าย ลองเช็คตัวเองดูนะครับ แล้วลองไปฝึกดู คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ